สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ Krufah นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อยู่กันที่บทที่ 11 การวัดความยาว เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบครั้งที่ 2 นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถแก้ปัญหาการบวก การลบ เกี่ยวกับการวัดความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตร เป็นเมตรได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดเล่ม 2 หน้า 90 นะคะ จากข้อแรกนะคะ นักเรียนเรามาช่วยกันแก้ปัญหาโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ โจทย์บอกว่า โต๊ะตัวที่1เนี่ยยาว 4 เมตรนะคะนำโต๊ะตัวที่ 2 มาวางต่อกับโต๊ะตัวที่ 1 ได้ความยาวรวม 9 เมตร โต๊ะตัวที่ 2 ยาวกี่เมตรนะคะ โจทย์บอกว่าโต๊ะตัวที่1เนี่ย ยาว 4 เมตร นำโต๊ะตัวที่ 2 มาวางต่อกับโต๊ะตัวที่ 1 ได้ความยาว 9 เมตรนะคะ ส่วนสีเหลืองเนี่ยเป็นส่วนที่โจทย์บอกนะคะ ส่วนสีชมพูคือโต๊ะตัวที่ 2 ยาวกี่เมตรเนี่ยเป็นส่วนที่โจทย์ถาม เมื่อเราทราบนะคะในส่วนที่โจทย์บอกว่าโต๊ะตัวที่ 1 ยาว 4 เมตร ดังนั้นโต๊ะตัวที่ 2 จะยาวเท่าไหร่คะ นักเรียนก็แค่นำความยาวรวมทั้งหมดนะคะ ก็คือ 9 เมตร ลบกับ 4 เมตร นักเรียนก็จะได้คำตอบของความยาวของโต๊ะตัวที่ 2 นะคะ นั่นก็คือเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือ 9 ลบ 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ 9 ลบ 4 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 5 นะคะ ดังนั้นโต๊ะตัวที่ 2 ยาว 5 เมตรค่ะ ต่อไปนะคะ แม่มีริบบิ้นอยู่ม้วนหนึ่ง หลังจากใช้ไปแล้ว 4 เมตร ยังเหลือริบบิ้นอยู่ 6 เมตร เดิมริบบิ้นม้วนนี้ยาวกี่เมตรนะคะ ส่วนสีเหลืองคือส่วนที่โจทย์บอกก็คือ แม่มีริบบิ้นอยู่ม้วนหนึ่ง หลังจากใช้ไปแล้ว 4 เมตร ยังเหลือริบบิ้นอยู่ 6 เมตร ส่วนที่โจทย์ถามคือสีชมพู เดิมริบบิ้นม้วนนี้ยาวกี่เมตรนะคะ เราจะหาคำตอบได้โดยการ ทำยังไงคะนักเรียน เมื่อโจทย์บอกว่าแม่มีริบบิ้นอยู่ม้วนหนึ่งนะคะ หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยเหลือ 4 เมตรนะคะ และยังเหลือริบบิ้นอยู่ 6 เมตร ดังนั้นเดิมริบบิ้นม้วนนี้ยาวกี่เมตร เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 6 บวก 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ 6 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 10 ดังนั้นเดิมริบบิ้นม้วนนี้ยาว 10 เมตรนั่นเองค่ะ นักเรียนทำกันบ้านนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่ม 2 หน้า 91 นะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ